มาข้อที่สามนะครับ ให้ทำการเติมคำตอบอ่านโจทย์ดูครับ แม่ใช้เหยือกสี่ใบนะครับ แต่ละใบมีความจุ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ใส่น้ำใบเตย ห้า ลิตร เพียงพอหรือไม่ วิธีการก็คืออะไรครับ เราจะต้องรู้ว่าเหยือกมีกี่ใบ และเหยือกใบหนึ่งมีกี่มิลลิลิตร จับมาคูณกันนะครับ เราจะเอา หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ทั้งหมด สี่ ใบก็คือ สี่ ครั้งมาคูณนะครับ สี่คูณศูนย์ได้ ศูนย์ สี่คูณสองได้ แปด สี่คูณหนึ่งได้ สี่ และ สี่คูณหนึ่งได้ สี่ ฉะนั้นได้เท่าไหร่ครับ สี่พันสี่ร้อย มิลลิลิตรครับ แต่น้ำใบเตยมี ห้า ลิตร น้ำใบเตยนี่มีอยู่ ห้าพัน พอไหมอย่างนี้ คำตอบคือไม่พอนะครับ คำตอบคือไม่พอ เพราะน้ำใบเตยมีปริมาณมากกว่าความจุของเหยือกนะครับ หรือว่าเหยือกนะครับ รับจำนวนน้ำใบเตยได้แค่ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ มิลลิลิตรนะครับ ในขณะที่น้ำใบเตยมีถึง ห้าพัน มิลลิลิตร อธิบายยังไงก็ได้นะครับ อาชี้ให้เขาเห็นว่าความจุมันไม่เพียงพอนั่นเองนะครับ ข้อที่สองครับ ข้อที่สอง นมหนึ่งกล่องมีปริมาตรหนึ่งลิตรครับ กับอีก สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นี่นะครับ ต้องการนม สิบสอง ลิตรครับ ต้องซื้อนมอย่างน้อยกี่กล่อง ก็คือต้องซื้อนมไปจนกว่าจะถึงกล่องที่หนึ่งมันได้หนึ่งลิตร สองร้อยห้าสิบ ซื้อไปจนกว่าจะได้ครบ สิบสอง ลิตร หรือเกินก็ได้นะครับ หรือเกินก็ได้นะ ดังนั้นเราต้องคิดยังไงครับ เราคิดง่ายๆนะครับ ก็คือเอา สิบสอง ลิตรนะครับ มาทำการคิดโดยทำการหารปริมาตรของกล่องนมหนึ่งกล่องนะครับ หารด้วยปริมาตรของกล่องนมหนึ่งกล่อง สิบสอง ลิตรมันคือเท่าไหร่นะ สิบสองพัน นะครับ ลิตรก็คือพัน เราเอามาหารด้วย หนึ่ง ลิตรก็คือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ได้เท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวบอก อ่ะ มาดูวิธีคิดกันนะครับ จะเฉลยกันที่ตรงนี้เลย โอเค เราได้เฉลยตามนี้นะครับ ก็คือใช้วิธีการคิดไปทีละขั้นตอนนะครับ ลักษณะของการคิดก็คือถ้าเราคิดที่ แปด กล่องได้ได้ สิบ ลิตรนั่นเอง หนึ่งหมื่น มิลลิลิตรก็คือ สิบ ลิตร มันก็ไม่ถึง สิบสอง ลิตร ถูกต้องไหมครับ ก็เพิ่มไปอีกทีละกล่องครับ เพิ่มไปอีกหนึ่งกล่อง ก็คือเป็นกล่องที่เก้า ก็ได้ สิบเอ็ด ลิตร กับอีก สองร้อยห้าสิบ เพิ่มมาอีกลิตรหนึ่งนะ สิบเอ็ด ลิตร กับอีก สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ก็ยังไม่ถึง สิบสอง ลิตร ก็เลยต้องซื้อกล่องที่ สิบ เข้าไปนะครับ ก็จะบวกเพิ่มไปอีก หนึ่ง ลิตร กับอีก สองร้อยห้าสิบ ก็จะเป็น สิบสอง ลิตร กับอีก ห้าร้อย มิลลิลิตร ใช่ไหมครับ ซึ่งเกินแล้วครับ อ่า เราก็จะได้ทั้งหมดลักษณะของตรงนี้ก็คือทั้งหมดอยู่ที่ อ่า สิบ กล่องนะครับ จะได้ทั้งหมดอยู่ที่ สิบ กล่อง หรือถ้าใช้วิธีการหารนะครับ ตรงนี้เราจะได้หารได้ เก้า นะครับ หารได้ เก้า คำตอบตรงนี้คือ เก้า ครับ จุดหก เก้าจุดหก นี่ก็คือต้องซื้อให้เต็มนะครับ ก็คือซื้อไปที่ สิบ นะครับ โอเคครับ สำหรับข้อที่สองนะครับ เรียบร้อยนะครับ มาดูข้อที่สี่ครับ ข้อที่สองย่อยนะตะกี้นะ มาถึงข้อที่สี่แล้วนะครับ ข้อที่สี่ครับ ให้เติมคำตอบนะครับ เขาให้ถังหรือว่าที่บรรจุน้ำทั้งหมดอยู่สามตัวนะครับ มีความจุที่แตกต่างกันด้วย สาม ลิตร ห้าร้อย มิลลิลิตร หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย มิลลิลิตร แล้วก็ เจ็ด ลิตรครับ ใช้ภาชนะ A ตวงน้ำจนเต็มแล้วเทใส่ภาชนะ B ได้กี่ครั้งครับ อันนี้ครับ เทใส่ได้กี่ครั้งนะครับ จึงจะเต็มภาชนะ B พอดีครับ มีวิธีการคิดไหม ได้ตามนี้นะครับ ห้า ครั้ง เพราะว่าถัง A เนี่ยมีความจุอยู่ที่ สาม ลิตร กับอีก ห้าร้อย มิลลิลิตร หรือว่า สามพันห้าร้อย มิลลิลิตร นะครับ สามพันห้าร้อย มิลลิลิตร นะ ตรงนี้ ดังนั้นนะครับ เทใส่ภาชนะ B ครั้งละ สามพันห้าร้อย นั่นเองครับ ก็จะได้ ห้า ครั้ง เกิดจากการเอา ห้า ไปคูณ สามพันห้าร้อย นะครับ ได้อยู่พอดีเป๊ะเลยครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย มิลลิลิตร นะครับ มาดูข้อที่สองครับ ข้อที่สองครับ ใช้ภาชนะ A และภาชนะ C ตวงน้ำจนเต็มนะครับ ใส่เต็ม A และใส่เต็ม C นะ แล้วก็เทใส่ภาชนะ B นะครับ ภาชนะละกี่ครั้งจึงจะเต็มภาชนะ B ภาชนะ B อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย จำได้ไหม แล้วก็เราจะต้องใช้ทั้งสองอันนะครับ A และ C นี้ตวงน้ำจนเต็มและเทใส่นะครับ กี่ครั้งครับ ได้ตามนี้เลยครับ ภาชนะ A หนึ่งครั้งนะครับ และภาชนะ C สองครั้ง A หนึ่งครั้งมันก็คือ สามพันห้าร้อย เราคู-เราคูณกันไปแล้วในข้อที่ผ่านมานะครับ C เนี่ยนะครับ สองครั้งมันก็คือ เจ็ดพัน ใช่ไหมครับ สองครั้งก็คือ หนึ่งหมื่นสี่พัน เอาตัวเลขมารวมกันสิครับ ได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย พอดีความจุของภาชนะ B เลยครับ โอเคนะ วิธีการนะครับ อันนี้เป็นคำถามท้าทายนะ มันก็จะขึ้นอยู่กับกระบวนการคิดของเรานะครับ มันสามารถที่จะได้คำตอบมาอย่างนี้ได้ อาจจะใช้วิธีการที่แตกต่างในการคิดกันได้เนาะ เอาละครับ เสร็จแล้วครับสำหรับหน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ครับ